ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะมนจะพาไปคาเฟ่ที่พิเศษกว่าที่อื่น เพราะว่าคาเฟ่ที่นี่สามารถนอนได้ ใช่แล้วค่ะ ฟังไม่ผิด คาเฟ่ที่นี่สามารถนอนได้สำหรับใครที่จะเดินทางไปถ้ำนาคาหรือว่าจังหวัดบึงกาฬนะคะ สามารถมาแวะคาเฟ่เพื่องีบที่นี่ได้ คาเฟ่นี้มีชื่อว่า แวะนอนเวนคาเฟ่อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะคะ คาเฟ่ที่นี่เนี่ยก็คือเอ่อจะมีสองโซน ก็จะมีโซนห้องแอร์ที่ไว้สำหรับรับออเดอร์ แล้วก็จะเป็นโซนโต๊ะให้นั่งทานอาหารนะคะ กับโซนอีกโซนหนึ่งฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นโซน outdoor ฝั่งนี้จะไม่มีเก้าอี้ เพราะว่าจะเป็นเบาะสามเหลี่ยมให้เราเออมานั่งพักยืดแข้งยืดขา แล้วก็ตรงนี้นะคะจะตกแต่งน่ารักมากออกสไตล์ญี่ปุ่น แล้วก็มีความมินิมอลเบาๆนะคะ ถ่ายรูปสวยมาก แล้วไอ้ตรงนี้แหละค่ะความพิเศษก็จะอยู่ตรงมุมนี้ เพราะว่าตรงนี้ใช่ไหมเราก็มานั่งเออพิงหลังยืดเส้นยืดสายยืดขาได้แล้ว แล้วก็จะมีฉากกั้นไว้ เอาไว้อีกโซนหนึ่งให้สำหรับคนที่จะมานอนพัก ใช่แล้วมานอนพักมานอนงีบมาหลับแบบจริงจังก็ได้เนี่ย เพราะว่าเขาก็มีอุปกรณ์ให้พร้อมมีพัดลมให้ มีเบาะสามเหลี่ยมให้นอนพัก แล้วก็มีปลั๊กให้ชาร์จไฟเรียบร้อยเลยค่ะ หลังจากที่เรางีบเอาแรงแล้ว ที่นี่นอกจากจะเป็นคาเฟ่มีของหวาน แล้วก็มีเครื่องดื่มแล้วก็ยังมีอาหารให้ด้วยนะคะ ก็คือมาครบจบที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ บรรยากาศภายในคาเฟ่เนี่ยก็จะร่มรื่นนะคะ แล้วก็มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะเลยค่ะ